ปราสาทภูเพ็กบ้านภูเพ็ก ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นโบราณสถานยุคขอมเรืองอำนาจ ที่สร้างได้เพียงฐานรากและบางส่วนของห้องปราง เป็นองค์ปราสาทที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง 520 เมตรจากระดับน้ำทะเล ปราสาทภูเพ็กบ้านภูเพ็ก สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2478 ในการก่อสร้างปราสาทภูเพ็ก นอกจากจะมีศรัทธาที่แรงกล้า บรรพชนในยุคโบราณต้องมีความรู้ทางด้านวิศวกรรมชั้นสูง การสกัดหินก้อนใหญ่ๆที่มีน้ำหนักหลายสิบตัน การลำเลียงหินเพื่อขึ้นไปสร้างปราสาทที่อยู่บนยอดเขาสูงเป็นงานที่ยากและท้าทาย แน่นอนว่าต้องมีการเกณฑ์ไพร่พลจำนวนมาก มาเป็นแรงงานในการก่อสร้าง ไซต์งานก่อสร้างปราสาทแห่งนี้ ต้องมีการบาดเจ็บล้มตายจำนวนไม่น้อย วันนี้ ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านร่วมพิสูจน์แหล่งตัดหิน ที่บรรพชนในยุคโบราณนำมาก่อสร้างปราสาทภูเพ็ก ติดตามไปพร้อมกันครับ มีการพบแหล่งตัดหินหลายจุด ตามบริเวณเชิงเขาภูเพ็ก ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นจุดตัดหินที่นำหินมาก่อสร้างขั้นบันได เพื่อขึ้นสู่ยอดปราสาทครับ ปัจจุบันบันไดโบราณถูกกาลเวลากลืนกินมีสภาพพังทลาย ทางวัดได้สร้างบันไดขึ้นใหม่เป็นบันไดคอนกรีต มีจำนวน 495 ขั้นครับ การเดินทางขึ้นสู่ตัวปราสาทภูเพ็ก มีความยากลำบากอย่างยิ่ง หากแต่ว่าบรรพชนในยุคโบราณ ต้องนำหินที่มีน้ำหนักมากขึ้นไปสร้างบันไดทีละขั้น จะต้องใช้ความอดทนอย่างมหาศาลครับ ตัวปราสาทประกอบด้วยหินทรายน้อยใหญ่กว่าหมื่นก้อน บางก้อนมีความยาวถึง 10 เมตร มีน้ำหนักกว่า 10 ตัน เป็นที่น่าทึ่งว่าบรรพชนในยุคโบราณ สามารถสกัดหินและสามารถเคลื่อนย้ายหินจำนวนมาก ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาภูเพ็กแห่งนี้ได้อย่างชาญฉลาด
เอาความกว้างครับ
กว้างประมาณ 60
60 เซน
60 เซน สูง กว้างคูณยาวคูณสูง สูงประมาณ 40
ทางด้านทิศตะวันตกของปราสาทภูเพ็ก ห่างออกไปประมาณ 400 เมตร นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าจุดนี้นี่เอง คือจุดหลักในการตัดหิน เนื่องจากการลงพื้นที่สำรวจของเราเป็นหน้าแล้ง พบว่าไฟป่าได้ไหม้เศษใบไม้เศษหญ้า ทำให้เราได้พบเห็นร่องรอยของการตัดหิน และพบหินที่มีการตัดแล้วกระจายอยู่โดยรอบอย่างชัดเจนครับ หลังจากมีการสกัดหินให้ขาดออกจากกัน จะมีการขนย้ายหินด้วยวิธีการชักลาก เพื่อนำหินขึ้นไปก่อสร้างเป็นตัวปราสาทภูเพ็กอย่างที่เราเห็นครับ
หินก้อนนี้ก็คงจะเป็นรอยสลักครับ ซึ่งรูปทรงไม่ใช่สี่เหลี่ยม ตอนที่เราผ่านมาเราเห็นทั้งหมดก็เป็นรอยสี่เหลี่ยมแต่จุดตรงนี้หินตรงนี้ครับเป็นก้อนลักษณะ อีกแบบหนึ่งซึ่งรูปทรงเราไม่รู้ว่าคนในบรรพชนในยุคโบราณเขาจะสร้างเป็นอะไรกันแน่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ นี่ก็คืออีกหินอีกก้อนหนึ่งที่มีการสลักเพื่อที่จะเอาไปประกอบ ในตัวปราสาทภูเพ็กครับ
ย้อนไปเมื่อพันปีที่ผ่านมา บริเวณนี้คงมีแรงงานที่กำลังง่วนอยู่กับการสกัดหิน และกำลังชักลากหินที่มีน้ำหนักหลายตัน มุ่งหน้าสู่จุดก่อสร้างปราสาทภูเพ็กที่อยู่ทางทิศตะวันออกครับ ซึ่งวิธีการขนย้ายหิน บรรพชนจะใช้ล้อเลื่อนและใช้แรงงานของช้างครับ กว่าจะขนย้ายหินมาก่อสร้างปราสาทมีความยากลำบากอย่างยิ่ง นอกจากจะมีศรัทธา มีความเชื่อในศาสนาอย่างแรงกล้าแล้ว บรรพชนเหล่านั้นต้องมีความรู้ทางด้านวิศวกรรมการก่อสร้างอย่างยอดเยี่ยมครับ เรื่องราวสิ่งมหัศจรรย์บนภูเพ็กยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในตอนต่อไปเราจะพาทุกท่านไปสำรวจโพนดินปริศนา7ลูก แต่ละลูกมีขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง 20-50 เมตร ซึ่งทำมุมเป็นเส้นตรงเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์ อย่าลืมติดตามไปพร้อมกันครับ